สวัสดีครับ วันนี้มี gadget ก็ไม่เชิง gadget หรอกก็คือคอมพิวเตอร์มาแนะนำนะครับ ก็เผอิญว่าน้องที่ทำงานเนี่ย ต้องการ notebook เครื่องหนึ่งที่ สามารถพกพาไปไหนได้อย่างสะดวกน้ำหนักเบา และสำคัญคือ ราคาไม่แพงนะครับ ก็เลยไปซื้อตัวนี้มานะนั่นก็คือ Lenovo นะครับ ตัวนี้ชื่อ ideapad 11iBY นะครับ ตัวนี้ CPU เป็น Atom นะ 1.3 ถึง 1.8 นะก็ ไม่ได้ CPU แรงอะไรมากนะครับ ราคาเครื่องอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือน้ำหนักเบาครับ น้ำหนักคือ 1 กิโลกรัม แล้วก็หนาเนี่ยเพียงแค่ 0.7 นิ้วเอง บาง บางนะครับ ถือว่าบาง บางทีเดียว เนี่ยบางปุ๊บ สี ถ้าจำไม่ผิดที่ร้านเนี่ยจะมีอยู่ 2 สีก็คือสีดำกับสีขาว แต่ว่าพอไปดูในเว็บต่างประเทศนะครับตัวนี้มีหลายสีเลย มีสีฟ้า สีแดงด้วยนะ แต่เมืองไทยไม่รู้มีกี่สีนะครับ เห็นดำขาวแล้วก็เงินนะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวจะลองดูว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ก็มีเครื่องนะครับ แน่นอนมีเครื่องแล้วก็ มีอะแดปเตอร์ ตอนแรกผมถามเขาเนี่ยว่านี่เลยอะแดปเตอร์เพราะเคยซื้อเพราะเคยมีประสบการณ์นะครับ เพื่อนซื้อมาโอ้ยจอเล็กเบาบาง ปรากฏว่าอะแดปเตอร์ใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่อะแดปเตอร์เท่านี้เอง ใหญ่กว่าอะแดปเตอร์โทรศัพท์นิดเดียวนะครับ เครื่องนี้ มาดูกันนะ ความจุหน่วยความจำนะครับ มีแค่ 64 นะเป็น ไม่ได้เป็นแบบฮาร์ดดิสก์นะครับ ข้อดีก็คือว่าถ้าไม่ใช่แบบฮาร์ดดิสก์เนี่ย การเปิดปิดหรือว่าการทำงานเนี่ยก็จะเร็ว ขึ้นมาหน่อยนึงนะ แล้วก็ ไม่ต้องห่วงเปิดปิดเปิดปิดได้เลยนะ ไม่เหมือนกับฮาร์ดดิสก์ที่อาจจะต้องกลัวระวังว่าตอนมันอ่านแผ่นอยู่เนี่ยเดี๋ยวเปิดปิดอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แต่ข้อจำกัดก็คือ 64 เนี่ย ก็ถ้าใครใช้งานกราฟิกเนี่ยเลิกพูดได้เลยครับรุ่นนี้ไม่ต้องซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานเอกสารเล่นอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปพิมพ์งานนักศึกษานะครับ ถ้าอยากประหยัดก็รุ่นนี้นะ คราวนี้มาดูอันนี้ผมล็อกอินก่อน วัสดุนะครับเป็นที่เห็นเป็นเงินเงินเนี่ย แต่ว่าเป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติก ครับโอเค รุ่นนี้ไม่ใช่โยคะนะครับพับไม่ได้แต่ทำแบบนี้ได้ เวลาคุยงาน เวลาดูอีกฝั่งหนึ่งสมมติว่าเวลาเขาคุณ กำลังนำเสนองานเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยพิมพ์เนี่ยก็ให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยดูได้แบบนี้ก็คือสามารถเปิดได้แบบ180องศาเลยแต่พลิกจอกลับไม่ได้จริงๆน่าจะพลิกได้เนอะ นี่อย่างนี้นะครับ ใครเอาไปตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่อ่านเหมือนกับ จอไปได้แบบเหมือนหนังสือเลยอย่างนี้นะครับโอเค อันนี้มาดูคีย์บอร์ดนะครับตอนแรกผมจะอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น touch screen ราคาเท่าราคาแพงกว่ากันนิดนึงแต่ว่าเพิ่นคีย์บอร์ดเนี่ยแถวมีแค่5แถว ตัวนี้หายไปอันนี้มันก็เลยคิดว่าน้องคงใช้งานลำบากก็ใส่คีย์บอร์ดเพิ่มแล้วกันก็คือรุ่นนี้นะครับ touchpad เป็นแบบปุ่มนะ แบบปุ่มกดนะแบบปุ่มกดนะครับแบบปุ่มกด แล้วก็ จอ ทันไม่ได้นะครับ <laughs> จอปกติเป็นจอกระจกปกตินะ Windows ที่ให้มานะ Windows ที่ให้มาเป็น Windows 10 นะครับเป็น Windows 10 ก็ รุ่นนี้ 6,900 เนี่ยไม่มีOffice มาให้นะครับแต่ผมซื้อลิขสิทธิ์มาอยู่แล้ว Office ก็เดี๋ยวเอา มีทางที่ Office มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วก็แค่โอน account ของเขาเข้ามาใส่แค่นั้นเอง Windows Office 365 ครับ หน่วยความจำในตัวเครื่องแค่2 GB นะครับ ก็แรมหน่วยความจำแรมเป็น2 GB ถามว่าพอไหมเล่นเน็ตพอได้แต่ว่าอย่ามันก็คือเน็ตอารมณ์เหมือน netbook เนอะมันก็ไม่ควรจะไปเล่นอะไรที่แบบกราฟิกรุนแรงมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเปิดเยอะไฟเปิดหน้าต่างเยอะเนี่ยอาจจะลำบากนะ ตัวแบตเตอรี่นะครับเป็น2เซลล์แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นไม่ใช่ระบบฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุด 9 ชั่วโมงตามคำโฆษณาแต่ยังไม่ได้ test นะว่าจริงๆเท่าไหร่ผมคิดว่า 4-5 ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคเก่งแล้วแหละเนอะถ้า 9 ชั่วโมงนี้เท่ากับเครื่อง MacBook ที่ใช้เลยนะครับ ก็ มี wireless ให้มีบลูทูธให้นะ จอเป็นแบบ HD นะครับก็เป็น 1366 x 768 ลองต่ออินเทอร์เน็ตนะครับลองดูว่าไฟล์เสียง ถ้าเป็นเสียงอ่ะมันจะ ไพเราะเพราะพริ้งหรือว่าระดับไหนนะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ตัว wireless นะครับเขาเหมือนกับว่า จำกัดจำเขี่ยมากเลยเนอะก็ให้มาแค่802ค่ามี 802.11 มี B G แล้วก็ N เท่านั้นนะครับก็มีแค่3ย่านทำให้ ถ้ารับสูงกว่านี้ไอ้ speed ให้ speed แรงขึ้นสูงกว่านี้นะครับก็ไม่สามารถ รับได้นะครับ โอเค ปั๊บ เดี๋ยวลองต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อ๋อ มี HDMI มาให้นะพอร์ต HDMI มาให้ มีพอร์ตหูฟังมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้ สาย power แล้วก็มีที่ใส่หน่วยความจำมาให้ ไม่ใช่เป็นแบบไมโครอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีพอร์ต USB มาให้ 2 พอร์ต และเป็น USB 2.0 ไม่ใช่ 3.0 นะ ถ้าใครซื้อฮะถ้าใครแบบต้องความเร็วเนี่ย มันก็ถูก drop ลงมานะครับ ต่อได้หรือยัง โอเคนะครับ ลองเปิด อันนี้เครื่องใหม่เลยยังไม่ได้ ลงโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็มีเท่านี้ผมลองเข้า YouTube ให้ดู ว่าเสียงเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็ test ให้ดูนะครับ ก็อันนี้ต่อเน็ตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเร่งจอนิดนึงปึ๊บจอสูงสุดนะครับ เร่งเปิดเสียงสูงสุด ปึ๊บ ปั๊บลอง test ดู ฟังนะครับ ก็ เอาก็พอได้นะแต่ว่า ไม่ได้แบบโอ้โหเสียงแบบ ดูหนังแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปหวังขนาดนั้นเนอะก็ดูหนังระดับพอได้นะครับ ถามว่าเสียงมีมิติไหม มี ลองฟังอย่างเงี้ยนะ มีมิติเนอะแต่ว่าลำโพงมันเบาไปนิดนึงนะครับ ลำโพงออกทางด้านนี้นี่ลำโพงมีสองฝั่งเนอะ กระตุกไหมลองดูนะฮะ2 กิก ไม่กระตุกนะครับดูได้ปกติ ข้อดีนะของการใช้หน่วยความจำที่ไม่ใช่แบบฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็คือ ปิด ปั๊บ เสร็จแล้วทำงานเสร็จปุ๊บ โพกไปได้พอมาถึงที่ปั๊บเปิด เปิดอันไหน เปิดนะครับฟึบ ก็สามารถ ทำงานได้ต่อเลยแต่ ดึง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  อ้าว หน้าแตก มาแล้วนะครับ นิดนึงนะหน่วงหน่วงหน่วงนิดนึงนะครับ โอเคถือว่าใช้ได้นะครับใครที่ต้องการเครื่องสำหรับพกพาผมก็ถือว่าเครื่องนี้ น่าจะเป็นเครื่องหนึ่งที่น่าจะถูกใจ ในราคา 6,900 นะครับ บางคน ซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่ง สัก 2,000 เนี่ยก็มาแชร์อินเทอร์เน็ตเครื่องนี้ได้ก็สามารถพกพาไปก็ได้นั่งร้านกาแฟก็ได้นะอยากได้ ลายแบบ Mac ก็ ถ้าไม่อายนะเอา Apple สติ๊กเกอร์ Apple เนี่ยมาติดตรงนี้ก็ได้เหมือนเลย เหมือน Mac เดียเลยนะครับเพียงแต่ว่าด้านนี้ไม่เหมือนนะครับ นี่ สรุปแนะนำ นักศึกษานะครับ รุ่นนี้เหมาะมากเลยไม่ต้องกวนตังคุณพ่อคุณแม่มากนะครับ น้องก็ไม่ต้องเอาไปเล่นเกมด้วยเอาไว้เล่นพิมพ์งานเฉยๆดูเว็บต่างๆนะครับนักศึกษาด้วยสาขาทั่วไปเหมาะแต่ถ้าคุณท่านเรียนนิเทศศาสตร์เนี่ย ตัวนี้ไม่เหมาะนะครับ ก็ มีคำถามอะไร ถามได้เนอะไม่รู้จะรีวิวอะไรก็ผมก็รีวิวตามสไตล์ของผมรีวิวกากๆเนี่ยนะครับก็มีอะไรก็ถามได้นะว่าเข้ามาตรงด้านล่างเนี่ยพิมพ์ถามนะครับไม่ได้ อย่าพิมพ์ด่าเลยได้โปรดนะฮะได้โปรด นะครับเดี๋ยวมีจุดหนึ่งผมอยากรู้เหมือนกัน ว่า พอ แรมหน่วยความจำเนี่ยนะพื้นที่เก็บข้อมูลมีแค่64 กิกเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่เก็บข้อมูลเท่าไหร่นี่ครับ นี่โอ้เสียงดีฮะเสียงใช้ได้เมื่อกี้นี้อาจจะเปิดคลิปที่เสียงไม่ดี หนึ่งพื้นที่ของเขานะครับก็จะเหลือประมาณ59นะครับใช้ประมาณสักโทษทีเหลือ48นะครับใช้ไปสักประมาณ20แล้ว นะครับก็เก็บข้อมูลอะไรได้มากมายอยู่แหละนะครับถ้าไม่พอต่อนี่เลยครับใส่ micro SD เข้าไปนะครับ ก็เพิ่มหน่วยความจำได้ สำหรับรุ่นนี้แนะนำนะครับ 6,900 เอง งบเท่านี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ Idea 100S นะครับ 11iBY Lenovo